สุภาพบุรุษและสุภาพสตรี Identity V คืนนี้ภูมิใจนำเสนอ น้องเอมม่าใน skin Hello Kitty แฟนตาซี โอ้ย skin นี้น่ารัก
เอาไปเลย เอาเอาไปเลยไปเลย เอาไปเลย เอาเอาไปเลยเอาไปเลย
ฮัลโหล สวัสดีชาวอาณาจักรชนิดทุกคนเลยนะคะ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Identity V แล้วในวันนี้เนี่ยเราก็มาพร้อมกับ skin collab เซตใหม่จาก Sanrio นั่นเองนะคะทุกคน มาประเดิมกันด้วย skin Hello Kitty ของน้องเอมม่ากันก่อนเลยนะคะ ภายในคลิปนี้ แกดูความชมพูดูความคิตตี้ดิ มันน่ารักมากเลยอะ feel คือแบบลูกอมสตรอเบอรี่อะเอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูใน gameplay กันดีกว่านะคะ ว่า skin นี้เนี่ยใน gameplay จะน่ารักคาวาอี้ขนาดไหนทุกคน let's go
A few minutes later.
เช้านี้อากาศสดใส skin ใหม่ก็สวยน่ารักขนาดนี้เอาไปอวดคุณพ่อดีกว่า นั่นไงคุณพ่อ คุณพ่อคะ คุณพ่อคะ ว่าไงเอมม่าลูกรัก ชุดใหม่ของเอมม่าสวยหรือเปล่าคะ โอ้ยสวยมากเลยลูกพ่อ หนูไม่ได้ถามพ่อสักหน่อยอะ เอาถ้าเอ็งไม่ได้ถามพ่อคนนี้แล้วเอ็งจะถามพ่อคนไหนเล่า ก็พ่อที่แปลว่า daddy เหมือนสองคนนี้ยังไงล่ะคะ โอ้ยมีลูกแบบนี้ฉันละปวดหัวชะมัดเลย
พี่
เฮ้ย ของพี่อะหนังหัวหลุดทั้งยวงเลยจี้ โจเซฟใส่วิกความลับนางฟ้า โจเซฟเป็นกระเทย
แหว่งด้วย
หลุดไปทั้งหนังหัวเลย
อะ
ไม่ใช่แค่หน้าม้านะ รู้สึกหางเปียแม่งก็หลุดออกมาจากลำคอเหมือนกันน่ะ
ไหน ไหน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 เออวันด้านหลังมันหลุดทั้งยวงเลย มันทะลุเลยอะ
เป็นรูเลยอะ
แย่
บ้าบอ <chuckles>
แย่ละ
A few minutes later.
โอ้แพ้แล้ว แพ้แจ็คค่ะ
ทำไมอ่ะ
หนูแพ้แล้วค่ะ หนูแพ้แจ็คค่ะ หนูเห็นแจ็คไม่ได้ค่ะ
หมายถึงแพ้ พ่ายแพ้เหรอฮะ
พ่ายแพ้เลยค่ะตอนเนี้ย
อ๋อนึกว่านึกว่าแพ้
เนี่ยพี่ชมพูพอยัง
ยอมตั้งแต่หน้าประตูยอมแต่เลือกตัวแล้วตอนนี้
ชมพู
<laughs>
ไม่เอาชมพูแบบนั้นคาวบอยมีสีชมพูไหมคาวบอยอ่ะมีสีชมพูไหม
<chuckles> เดี๋ยวดูให้พี่ แป๊บหนึ่ง <laughs>
ไม่มีหรือเปล่าคาวบอย
ยอมเธอตั้งแต่หน้าประตูเลยแจ็ค
ชมพู ชมพูสุด ก็นี่มั้ง <chuckles>
โอ้โหนั่นชมพูมึงแล้วเหรอ
ไม่มีอ่ะไม่มี
<laughs>
ลักกี้กายก็ไม่มีชมพูเหรอไม่มีแล้วเหรอ
ชมพูอ่ะ เอ้ย
ไม่มีค่ะ
ไม่มี
โอ้ยเซ็งอะอะไรอะ
ทำไมเราไม่มีสีชมพู
จะเอาสีชมพูอะเซ็ง
ชมพูเดี๋ยวรันเดี๋ยวรันจบตอนนี้เดี๋ยวรันเปลี่ยนให้ดู
อุ้ย ไอ้ตีนี้แม่งน่ารักว่ะ
ทำไมน่ารักอย่างนั้นน่ะรับไม่ได้
อุ้ยน่ารักอ่ะ โอ้ยน่ารัก
มันเกินไปนี่ เขาอยู่โรงงานเราเจอแล้วเรากำลังไปฆ่าเขาจะจะจบให้ไว
เอาล็อกเครื่อง ล็อกเครื่องอะครับ
จะจบให้ไวมองหน้าหาเรื่องแล้วเชียร์
เฮ้ยเซียมันบอกแจ็คแล้วแน่เลยว่าราชาอยู่แถวนี้
เว้ย
this way this way
จริงพี่จริงจริงจริงรับไม่ได้
จริงครับ ถ้าพี่ว่าใช่ผมก็ว่าใช่
มันอยากได้สีชมพู
พี่ก็อยากได้สีชมพูเหมือนกันเว้ย อุ้ยมันเดินมาแล้วอะ เฮ้ยทางไหนวะอุ้ย อุ้ย
สีชมพูเอาสีชมพูมา
อุ้ย
มันเสียเกมแดงจังอะปรับแป๊บนึง
โอ้ย
อุ้ยมีคนแตกค่ะ
ไปจับไม่ได้ด้วย แตกหนึ่งส่วนพี่สวย
มีคนเปิดหีบแล้วแบบไม่ดูหลังอะนะ
แตกแน่แม่จ๋า แตกแน่แม่จ๋าเขาเดินมาหาหนูแล้ว
เปิดหาของอะแต่ได้มากระทาตีตูดอะ
ตีดังตุ๊บโดเรมอนมันลง
ไปเลย เลนจะดีเหรอ เลนจะดีเหรอ
ดีแหละแลกแลกแผลดีแหละ
แตกเลยแม่แตกแล้วแม่อุ้ยมีหมอกด้วยอะที่มือเขามีหมอก หมอกแน่แม่จ๋า
ปังบอกให้
หมอกแน่แม่จ๋า
มันบอกปลอม
อุ้ยพ่อจ๋าอย่าทำหนู <coughs> ไม่ชูกันแดดดี
เอออย่างนั้นเชียว
หวัดใจเลยที่เอ็มมาให้พ่อว้าย <laughs> ตายแล้วพ่อที่ไม่ใช่พ่อไปแล้ว ทำไมพี่ต้องโหดร้ายกับหนูด้วย ทำไมพี่เป็นคนแบบนี้ ตายแล้ว
พี่เป็นคนแบบอ๋อ <laughs> โดนยีดโดนยีด
ทำไมพี่เป็นคนแบบนี้ อุ้ยกูพับกูพับกูพับกูไม่รู้หรอกกูพับก่อนพับก่อน พับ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 ไปแล้วค่ะ
แป๊บนึงตั้งค่าเสียงก่อนเสียงดังมาก
วาย
เอ้า
เสียงใครเสียงแบบใด
What เสียงเกมเสียงเกมเสียงเกม
อ๋อเสียงเกมโอเค
อันแต่
เลนจ๋า
ช่วยยังโอเคช่วยกันโคตรเร็วดีมากนั่นแหละคือสิ่งที่เราต้องการ
เลนจ๋า
อย่าพี
ไม่มีอะไรเลยเลน
่
มันต้องการอย่างนี้นี่เอง
อ่าอุ้ยอ่าอยู่ส่งตังไปให้
พี่ไม่มีอะไรเลย ขอบคุณมากมีโอกาสจะเนรคุณ
คุณ
เขาเดินมาจากทางไหนอะว้ายทางนี้ไงพ่อ
มีแค่
ว้าย เขาเดินมา ราวปะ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 สกราว้ายโอ้ยโดนอีกแล้ว
โอ้โดนลง
เขามาอีกแล้ว เขามาไวมาก
ดักพี่เขาดักมาก
เอาละโอ้โห
เป็นเป็ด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 
กูไปแล้ว กูไปแล้วจ้า
น้อยกอยใจอยู่ตรงนี้เป็ดน้อยกอยใจอยู่ที่ไหน
เอ้ยพี่อยากจะบอกว่าพี่ซื้อของมาผิดด้วยวะลิน พี่ซื้อของมาผิดอะ
อยากไปตรงโน้นแล้วเป็นยัง
ซื้ออะไรพี่
พี่ควรจะซื้อพี่ควรจะซื้อนาฬิกายืมเพื่อนมา
ไงอยากไปตรงไหน
อืม
ทำไมเราไม่มีสีชมพู
นั่นน่ะสิทำไมเราไม่มีล่ะ
ทำไมหนูไม่มี
เลน
ทำไมหนูไม่มี
สกราสกรามันมาข้างหลังเราสกราสกราสกรา
ตื่นมาเพื่อล้มต่อ
อ่าเกิดแก่เจ็บตายวู้เกือบโดน
แกจะตาย
เกิดแก่เจ็บจุงเบย
เอายิงไม่โดนทดปีทดกอง
เอออุ้ยนี่ไงนี่ไงนาฬิกานาฬิกาได้แล้วได้แล้วได้แล้วกูไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้ว
อ้าวทำไมพี่จู่อ๋อมันมีตู้มีตู้
อะไรนะมิจู
มีตู้
มิจู
ตู้ ตู้
มิจู
ตู้
มิจู มันมาแล้วมิจูมิจูมันมาข้างหลังแล้วมิจูบอกบอกหลังให้พี่ดีบอกบอกให้พี่ดีพี่ไปแล้ว
ตู้
ว้ายเกือบโดน ว้าย ว้ายมา sugar daddy stop ก่อนค่ะ
โอ้ shit
stop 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 ทำไมพี่ต้องแรงใส่หนูด้วยทำไมพี่ต้องแรงใส่หนูด้วยอุ้ยไม้เล่นไปแล้วนี่หว่าชิบหายแล้ว
เออ
ไม้เล่นไปแล้วอ่ะ
พี่เรากำลังวิ่งไปดักมันจะบอกใส่
ได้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  ไปแล้วไก่ปู สวย
มี
สวยจี้สวย
อ่ะเดินไม่ได้แล้วอ่ะ
อุ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดนสวยจี้สวย
เสียบอกแล้ว
มีตู้
สวย
ไปเลยพี่
สวย
สีชมพู
สีชมพูแยกล่างกระถางเอากระถางแยกเงาพันล่าง
อยากได้สีชมพู
พี่พี่เข้ามาเข้ามาเข้ามา
อยากได้สีชมพูจะเล่นตาอื่นจะเล่นสีชมพู
ได้เกาะของพ่อแล้วอ่ะอ้าว
สีชม
เล่นสีชมพูเล่นตาอื่นจะเล่นสีชมพู
เกราะของพ่อ
กำลังเรียกเกาะของพ่อเลยตาที่กูเพิ่งได้ใช้ตาเดียวเลยมั้งเกาะของพ่อกูเนี่ย
บุยบุยตุยบุยบุยบุย
พยายามจะพูดอะไร
นั่นน่ะสิ
กำแพงแตกสองบุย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 
โอ้ยพี่อยู่งานแต่งเลยอ่ะงานแต่ง
ภาษาบุยบุย
งานแต่ง
ที่ใดเลยอ่ะตอนเนี้ย
งานวันงานแต่งของวันก็ไปงานแต่ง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 
อืม โอ้ โห โหจริงเหรอ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเร็วมากเร็วมากเร็วมาก
จริงเหรอไม่เชื่อหรอกไม่เชื่อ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 
ไม่เชื่อพี่ก็เดินไปจริงต้องเดินไปจริงไม่ใช่มีตัวแดงๆ
ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อโอ้โหแมวมาแล้ว <laughs> ไม่เชื่อแต่แมวมาแล้ว เฮ้ยมีคนเปิดกล่อง
แมว นะโอเคกำลังไป
สุสานแต่ไม่ใช่ราชา
เขารีแมวแล้วนะ
ไปสุสานไปสุสานไปสุสาน
ไปแล้วใช่ไหม
ไปแล้ว
ตัวมันอยู่ไหนวะ
ขอ ขอจาหนู
โอ้มันส่งแมวมาแล้ว
ตาหน่อย กำลังจะส่ง
ส่งแมวมาแล้วอ่ะอุ้ยโดนด้วยโดนด้วย
ให้
ตาหน่อย
โดนด้วยครับโดนด้วยโอ้โหจ้า
ส่งไปแล้ว
เขาเดินไปกลาง
อะ
โบสถ์
อุ้ยโดนแมวเอ้ย โดนนี่ก่อนสวยไปละ โดน bubble โดน bubble ไปหนึ่ง bubble bubble หนึ่ง bubble ดีนะเรามีพ่อที่
กำลัง
บาโบ
ดี
ไปหาเงินให้ครอชู
ได้เลยครัช ดีนะเรามีการ protect ของพ่อ
เอ้ยไม่มีใครเห็นเนาะ
ไม่มีฮาฟ
เกิดอะไรขึ้นครับ
ไม่มี ไม่น่ามี
ว้ายแมวตกใจหมดเลย ตกใจหมดเลยอ่ะอุ้ยขอบคุณสำหรับเงินครับ
เออ ทุกคนไม่เห็นเนาะตะกี้
ขอบคุณสำหรับเฮ้ย ว้าตกใจหมดเลยอ่ะตกใจหมดเลยไปแล้วไปแล้วไก่ปูอุ้ยโอ้โหกดบิงไม่ทันน่ะกดน้ำหอมไม่ทันน่ะ
ว้ายบิงโอ้ อ๋อก็รันจะเอาเกรด
ฮะ
ไม่ได้เลยอ๋อเปล่าพี่รันแค่จะเอาเกรดเกรดฮิวเอ้ยเกรดเกรด
เกรดแบบใด เกรดแบบใด
skill ให้มันปลดล็อกมันจะได้อันนี้ยาก
ชิบหายละ
ๆได้แล้ว
ส่งเงินไปละ
ว้า ว ว้าว ว้าวกลับ เอ็มม่าแบบใด
เอ็มมาแบบนี้
แบบใบแบบสับกูไปแล้ว โอ้ my god อะไรกันครับ เนี่ย แม่เจ้าโอ้ตกใจตกใจเกชาแม่ง
หนูเองหนูเอง
ตกใจตกใจตกใจหมดแล้วตกใจตกใจจุงเบยตกกูไปแล้วพี่อยู่ไม่ได้แล้วรัน
โอเคจูเบอร์เอางะ
พี่ทำได้แค่นั้นนะรัน
เอากั้นหน้าต่างพี่
ว้าย จี้พี่มาหาแล้วจี้
พี่น้องกำลังวิ่งไป
ได้จี้ได้ ว้าย
เอาใส่นกให้ตัวเองด้วย
เพราะฉันใส่นกให้ตัวเองฉันเลือกที่จะใส่นกให้ตัวเองกูไปแล้ว
<laughs>
รับแมวให้รับแมวให้
ว้าย ขอบคุณครับ
มันรีแมวแล้วรีแมวแล้ว
ว้าว
ไฟฉายจะหมดแล้วอ่ะไม่นะ
ไม่นะ
โอ้ย
เราต้องไปหาที่เล่นดีๆกันแล้วไหม ที่ไหนวะ ที่ไหนวะ <laughs> กูวิ่งไปทั่วคำถามคือที่ไหน <laughs> กูต้องเลิกวิ่งไปทั่วก่อนเอ้ยแถวโบสถ์ดีไหม
ที่ใด ส่งเงินไปแล้ว
โอเคครับขอบคุณครับ
อุ้ยไม่เข้ามาหรออุตส่าห์ดัก
เดี๋ยวเอาโล่ให้เดี๋ยวเอาโล่ให้
เขาเขาไหวตัวทันทุกคน
เอดอบลินดอบลิน สั่งจอง
พี่เกมดอลฟินเลยเดี๋ยวน้องเกมโล่
โอเคครับขอบคุณครับ
สี่สิบ สี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่
วู้ มันมาแล้ว
มาแล้วโล่โล่สองอัน
ว้า โอเคครับ มี double โลมี double
Double หนึ่ง
double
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 double แบบ double
double
มันตามตูดพี่มาแล้ว
สิบสอง
ท่านเห็นท่านทราบท่านรู้ท่านรับรู้
โอ้
ว้าย
ย
ท่านรับรู้ท่านทราบ
อ้าวแล้วเขาก็ โอเคเขาแค่นี้ก็ได้เหรอ
ไปเลยพี่
ไปแล้ว
ถ้ามันปล่อยแมวเดี๋ยวน้องรับแมวให้
ได้เลยได้เลยได้เลยเขาเดินไปไหนวะน่ะ
เออ
อ๋อเขาเดินไปช่วยเพื่อนเขาเดินไปช่วยเพื่อนมีของอะไรให้พี่ป่ะช่วงนี้มีของอะไรให้พี่
แต่มันไม่สนใจแล้ว
เดินมาทำไมอ่ะเขาเขาเหมือนหลุดนะเขาหลุดนะเขาหลุด
เออ พี่โอนเงิน
เอ้า
เขาหลุดเขาหลุดเขาหลุด
เอ้าเดินหลุดไปนู่นเลยเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องฟัง
เขาหลุด
มีเงินไหม
เออ
<laughs> มีเงินไหม ว้ายมาแล้วแน่เลยมาแล้ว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 
บาท ขาดยี่สิบบาทไม่นะเดี๋ยวส่งน้ำหอมให้
แมว แมวขอบคุณครับ
เออ
ขอบคุณครับอุ้ยติดใบอ่ะติดใบอ่ะ
ติดใบเหมือนกัน
แอดมันมีปืนพี่
ว้ายโดน ติดใบติดใบติดใบอุ้ยของเพิ่งมาของเพิ่งมา
โอ้แล้วแล้วมึงเงินเพิ่งมาเงินเพิ่งมาพี่น้ำหอม
ไม่พี่ อุ้ยพี่มีปืนเก็บน้ำหอมไว้ก่อนเก็บน้ำหอมไว้ก่อนพี่มีปืนพี่มีปืน
ได้ได้ได้ รีแมว
อุ้ยนึกว่าจะบิงเข้ามาตกใจหมดอะ อะ
ไม่ได้ใช้
พี่
สีชมพ
พี่พีู่ พี่พี่มีปืน ปืน
พี่
ไม่ต้องยิง
ปืน
พี่
ไม่ต้องยิง
ผมมีปืน
ผมผมผมมีปืน
ไม่ต้องยิง
พี่พี่
ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้คิวด้วยนะคะ